สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการท้าชนจาก eGadget Thailand นะครับ วันนี้เราจะมีจอยยอดนิยมในงบไม่เกิน พัน บาท ถึง สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ว่ารุ่นไหนนะครับจะคุ้มค่าและใช้งานได้เหมาะสมกับราคาที่สุดนะครับ และจอยที่อยู่ข้างๆผมทั้ง สาม รุ่นนะครับที่จะมาฟัดกันวันนี้นะครับ ได้แก่ FLYDIGI DUNE FOX นะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานเลยนะครับทำราคามาเซอร์ไพรส์จัดๆเลยนะฮะส่วนตัวที่สองนะครับ ขายดีมานานแล้วนิยมกันมานานแล้วนะครับ กับ FANTECH Shooter สาม นะครับ สเปคเขาใส่มาแบบจัดเต็มเลยนะฮะ กับราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และตัวที่สามนะครับ กับ NUBWO เอ็น เอ็กซ์ เจ สาม ตัวนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท เรียกได้ว่าทั้ง สาม ตัวเนี่ยอยู่ใน range ราคาใกล้กันมากเลยนะครับ โดยวันนี้เราจะแบ่งเป็น สี่ part หลักๆนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง นะครับ ดีไซน์ของจอยนะครับ สอง สเปคนะครับ สาม การใช้งานเล่นเกมจริงๆ หรือ feeling การเล่นเกมว่าเป็นอย่างไรนะฮะ สี่ นะครับ จะเป็นการสรุปคะแนนทั้งหมดของจอยแต่ละรุ่นนะครับ ที่เราได้ลงคะแนนไว้ว่าตัวไหนคะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วก็รวมกันนะครับ ว่าใครจะชนะนะครับ ถ้าครบกันแล้วก่อนจะไปดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องของ eGadget Thailand ไว้ด้วยนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ที่อยู่ในมือผมก็คือเจ้า FLYDIGI DUNE FOX นะครับ การดีไซน์ของเขาเนี่ยจะดูเรียบๆ ออกแนวคลาสสิกคลาสสิกเหมือนจอย controller สมัยก่อนนะฮะ งานประกอบแน่นนะครับ พลาสติกที่ให้มาเป็นแบบ soft touch นะครับ ดูพรีเมียมดีนะครับ พลาสติกของเขาเนี่ยจะมีความทนทานต่อรอยนิ้วมือรอยขีดข่วนนะครับ การจับก็กระชับมือดีนะครับ แต่ว่าอาจจะมีข้อเสียเล็กน้อยก็คือตัว DUNE FOX น้องเขาจะไม่มีตัวกันลื่นนะฮะ ถ้าเล่นไปนานๆก็อาจจะลื่นกันได้นะครับอนาล็อกของเจ้า DUNE FOX นะครับจะให้มาแบบ Hall Effect แบตเนี่ยเขาจะ built in มาข้างในเลยนะครับ ไม่สามารถถอดได้นะครับ ปุ่มหลักๆนะครับ เอ บี เอ็กซ์ วาย นะครับ Feeling เขาก็จะออกแนวนุ่มๆนะครับ ปุ่ม อาร์ บี แอล บี นะครับก็จะเป็นแบบ Track Switch นะครับ กดแล้วก็จะมีเสียงแบบ clicky clicky หน่อยนะ และที่ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ความพิเศษของเขาคือเขาเพิ่มปุ่มตรงกลางมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม Rapid Fire นะครับ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Turbo นะครับ และตัวจอยนะครับก็จะมีสถานะไฟบ่งบอกถึงการเชื่อมต่อต่างๆ ฟังก์ชันของจอยด้วย หรือแม้กระทั่งสถานะแบตนะครับ และสุดท้ายรุ่นนี้นะครับก็ไม่มีไฟ RGB มาให้นั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับกับ FANTECH Shooter สาม ตัวนี้นะครับ ดีไซน์ของเขาก็จะมาแบบเรียบๆนะครับ พื้นผิวตัวจอยนะครับจะเป็นแบบหยาบๆนะครับ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการลื่นได้ดีนะครับ งานประกอบดูแน่นหนานะครับ รอยต่อของตัวปุ่มแล้วก็ตัวจอยนะครับ ดูประกบกันดี ส่วนอนาล็อกนะครับ ตัว Shooter สาม ตัวนี้นะครับ ให้มาแบบ Hall Effect นะครับ Trigger ก็เป็นแบบ Hall Effect นะครับ ในส่วนของแบตนะครับ แบตก็จะเป็นแบบ Built-in นะครับ ที่ใส่เข้ามาอยู่แล้วนะครับ ปุ่มหลักๆนะครับ ก็ให้มาครบเลย ไม่ว่าจะเป็น A B X Y นะครับ แต่กดแล้วเนี่ย Feeling เขาก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ ในส่วนของปุ่ม แอล บี กับ อาร์ บี นะครับ กดไปแล้วก็จะไม่เป็นแบบ clicky นะครับ จะเป็นแบบธรรมดานะครับ แล้วถ้ากลับมาดูที่หน้าจอนะครับ ตัวนี้จะมีปุ่ม Turbo อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม macro ด้วยนะครับ จอยนะครับก็จะมีสถานะไฟอยู่ตรงโลโก้นะครับ เราจะต้องสังเกตไฟที่อยู่รอบๆโลโก้เขานะครับ จะเป็นการบ่งบอกถึงโหมดการเชื่อมต่อเช่นกันนะครับ หรือฟังก์ชันต่างๆนะครับ และสุดท้ายนะครับไฟ RGB นะครับไม่มีมาให้นะครับ มีแค่ไฟสถานะ เช่นเดียวกับเจ้า DUNE FOX นั่นเองนะครับ และตัวสุดท้ายครับตัวที่ สาม กับเจ้า NUBWO เอ็น เอ็กซ์ เจ สาม ตัวนี้นะฮะดีไซน์เขาเนี่ยบอกเลยว่าดูเท่ดูดุดันดูสวยกว่าทุกตัวที่เกิดมาก่อนหน้านี้เลยนะครับ โดยผิวสัมผัสเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสอง layer นะครับ layer ข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบผิวเรียบๆส่วนด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นแบบหยาบๆนะครับช่วยในเรื่องของการจับได้ดีนะครับการลื่นได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับอนาล็อกของ NUBWO ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบ Potent Analog ครับเป็นแบบเทคโนโลยีเดิมนะครับถ้าใช้ไปนานๆเนี่ยก็จะอาจจะมีโอกาส drift ได้นะครับแบตที่ให้มานะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบ built-in เช่นกันนะครับ ปุ่มหลักๆนะครับให้มาครบเลย A B X Y ก็กดแล้วก็จะมีเสียงดังประมาณนึงครับเรียกได้ว่าดังที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับไฟ RGB เนี่ยจะมีอยู่ที่ปุ่ม A B X Y แต่ไม่สามารถปิดเปิดได้นะครับ ส่วนปุ่มด้านบนนะครับ อาร์ บี กับ แอล บี นะครับจะเป็นแบบ Track Switch นะครับและสุดท้ายนะครับตรงกลางของจอยนะครับก็จะมีปุ่มพิเศษมาให้เหมือน สอง รุ่นก่อนหน้านะครับก็คือการตั้ง macro แล้วก็เทอร์โบนะครับสุดท้ายนะครับตัวจอยก็จะมีแถบสถานะไฟนะครับจะต่างจาก สอง รุ่นก่อนหน้านะครับเขาจะมีไฟอยู่ สี่ ดวงนะครับ สี่ ดวงนี้ก็จะทำหน้าที่เหมือนกันเลยนะครับบ่งบอกถึงการเชื่อมต่อในโหมดต่างๆนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆรวมถึงแบตด้วยนะฮะ มาต่อกันที่สเปคของจอยแต่ละรุ่นนะครับเริ่มจากเจ้า DUNE FOX นะครับจะรองรับ พี ซี นะครับแล้วก็ Nintendo Switch iOS แล้วก็ Android นะครับ FANTECH Shooter สาม นะครับก็จะรองรับ พี ซี เช่นกันนะครับ Nintendo Switch Android ที่เป็นโหมด Native นะครับแล้วก็ PlayStation สาม NUBWO เอ็น เอ็กซ์ เจ สาม นะครับก็จะรองรับ พี ซี นะครับ iOS Android ในรูปแบบ Native เช่นกันนะครับ Nintendo Switch นะครับแล้วก็ พี เอส สี่ พี เอส ห้า นะครับแต่ถ้าใครไปเล่น พี เอส ห้า เนี่ยจะต้องเป็นเกม พี เอส สี่ ที่รันใน พี เอส ห้า เท่านั้นนะครับการเชื่อมต่อนะครับของเจ้า DUNE FOX เนี่ยเชื่อมต่อได้แบบ tri-mode เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายนะครับหรือใช้ตัวรับสัญญาณ dongle นะครับแล้วก็บลูทูธด้านของ FANTECH Shooter สาม นะครับก็จะรองรับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับคือตัวรับสัญญาณเช่นกันนะครับแล้วก็แบบสายนะครับส่วน NUBWO นะครับ เอ็น เอ็กซ์ เจ สาม จะรองรับเหมือนเจ้า DUNE FOX เลยครับก็คือรองรับแบบสายนะครับแล้วก็แบบบลูทูธแล้วก็ตัวรับสัญญาณ wireless ของเขาเนี่ยจะพิเศษหน่อยเขาให้ตัวรับสัญญาณแบบ Type A แล้วก็ Type C มาคู่กันเลยนะครับเรียกได้ว่าครอบคลุมทุก device ต่อมานะครับระบบสั่นเขาก็จะให้มอเตอร์มาทั้ง สอง ตัวในทุกรุ่นเลยนะครับในส่วนของเจ้า FLYDIGI เนี่ยเขาจะเรียกว่า Asymmetric Vibration นะครับส่วนใน FANTECH แล้วก็ NUBWO นะครับเขาจะใช้ชื่อว่า Dual Vibration นะครับแล้วก็ปุ่มเสริมที่มีในจอยนะครับนอกจากจะเป็นปุ่ม macro กับเทอร์โบที่อยู่หน้าจอยครับหลังจอย ตัว NUBWO นะครับจะมีปุ่มพิเศษนะครับอีก สอง ปุ่มนะครับ ซึ่งใน DUNE FOX แล้วก็ Shooter สาม จะไม่มีมาให้ในส่วนนี้ และ trigger นะครับเจ้า DUNE FOX นะครับและ FANTECH Shooter สาม จะเป็นแบบ Hall Effect นะครับและสุดท้าย NUBWO เขาจะเป็นแบบ Dynamic นะครับและปุ่มนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับของเจ้า DUNE FOX เนี่ย แอล บี กับ อาร์ บี จะเป็นแบบ Track Switch นะครับกดแล้วจะมีเสียงคลิกๆนะครับแต่ว่าจะไม่ค่อยดังมากนะครับ เอ บี เอ็กซ์ วาย ก็จะเป็นแบบ Silicone Button ก็คือจะเก็บเสียงนิดนึงนะครับแล้วก็ D-pad เนี่ยจะเป็นแบบ Track Switch เช่นกันนะครับส่วน FANTECH Shooter สาม แล้วก็ NUBWO นะครับจะเป็นปุ่มแบบ Membrane นะครับกดแล้วจะมีเสียงค่อนข้างดังเลยทีเดียวครับในส่วนของจอยสติ๊กกันบ้างนะครับเป็นหัวใจหลักของจอย controller นะครับโดยเจ้า DUNE FOX กับเจ้า Shooter สาม นะครับจะใช้เทคโนโลยี Hall Effect นะครับส่วนเจ้า NUBWO เนี่ยยังใช้เป็นแบบ Potentiometer นะครับหรือ Poten Analog นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับโดยเจ้า DUNE FOX นะครับจะมีปุ่มพิเศษนะครับคือสามารถตั้ง macro ได้ที่จอยเลยนะครับ macro ก็สามารถทำได้ทุกปุ่มเลยนะครับในส่วนของ FANTECH Shooter สาม นะครับมีทั้ง Gyroscope นะครับมีทั้ง Turbo นะครับแล้วก็ macro ที่ตั้งคำสั่งได้นะครับแต่ว่าคำสั่งของเขาเนี่ยจะมีข้อจำกัดก็คือกดได้แค่ปุ่มหน้าปุ่มเดียวนะครับคือปุ่มที่เป็นสัญลักษณ์ macro อยู่ข้างหน้านะฮะและปุ่มที่ run ได้นะครับจะมีแค่ แอล ที อาร์ ที แล้วก็ อาร์ บี แอล บี แล้วก็ D-pad เท่านั้นนะครับมาในส่วนของ NUBWO กันบ้างนะครับ NUBWO ก็จะมีปุ่ม Turbo นะครับแล้วก็ปุ่ม macro นะครับปุ่ม macro ของ NUBWO เนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังจอยนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดเหมือนเจ้า Shooter สาม เหมือนกันคือจะกดไม่ได้ทุกปุ่มนะครับก็จะได้แค่ A B X Y เท่านั้นนะครับมาในส่วนของแอปกันบ้างนะครับแอปผมก็จะรวบเลยนะฮะก็คือ พี ซี เนี่ยเจ้า DUNE FOX เขาจะมีโปรแกรมของเขานะครับเป็นของแบรนด์เขาเลยนะครับ FLYDIGI Game Center รองรับอยู่แล้วนะครับส่วนใน mobile เนี่ยไม่มีแอปรองรับใดๆนะครับและของ Shooter สาม นะครับเขาก็มีซอฟต์แวร์รองรับเช่นกันครับหน้าตา ยู ไอ คือใช้งานง่ายมากเลยนะผมเข้าไปใช้ดูนะฮะส่วน mobile เนี่ยจะไม่รองรับแอปพลิเคชันเช่นกันเหมือนเจ้า DUNE FOX นะครับในส่วนของ NUBWO นะครับใน พี ซี เนี่ยเขาจะไม่มีซอฟต์แวร์มารองรับนะครับแต่ว่าใน mobile เนี่ยมีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ซอฟต์แวร์ของ NUBWO เองนะครับจะเป็นซอฟต์แวร์กลางที่สามารถเข้าไป mapping ปุ่มกับเกมอื่นๆได้นะครับมาในส่วนของ Polling Rate กันบ้างนะครับโดยเจ้า DUNE FOX นะครับจะให้แบบสายมาที่ ห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะฮะไร้สาย สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์ส่วน FANTECH Shooter สาม นะครับจะให้มาสูงสุดเลยนะครับถึง พัน เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะครับและสุดท้ายนะครับ NUBWO นะครับจะให้มาเพียงแค่ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์นะครับในสเปคเขาอาจจะไม่ได้เขียนแต่ว่าทางเราไป test กับโปรแกรมแล้วนะครับมันทำได้แค่ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับมาในส่วนของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับอย่างที่บอกทั้งสามตัวเนี่ยเป็นแบต built-in นะครับ DUNE FOX จะให้มาที่ หกร้อย มิลลิแอมป์อาวนะครับใช้งานได้สูงสุดประมาณ สิบห้า ชั่วโมงนะครับชาร์จเต็มก็ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง FANTECH Shooter สาม นะครับให้มา หกร้อย เช่นกันนะครับเป็นแบบลิเธียมไอออนด้วยนะฮะใช้งานได้สูงสุดที่เขาเคลมไว้นะฮะ ยี่สิบ ชั่วโมงและสุดท้ายนะครับ NUBWO นะครับ เอ็น เอ็กซ์ เจ สาม ให้มาเยอะสุดเลยนะครับให้มาถึงนะครับ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์อาวนะฮะใช้งานได้สูงสุด สิบ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ชาร์จเต็มใน สอง ชั่วโมงครับน้ำหนักนะครับ DUNE FOX จะอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง กรัมเท่านั้นนะครับ FANTECH Shooter สาม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมนะครับ แล้วก็ NUBWO เอ็น เอ็กซ์ เจ สาม หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ มาดูกันที่อุปกรณ์ในกล่องนะครับที่เขาให้มานะครับ ของเจ้า DUNE FOX จะให้สาย Data แบบ ยู เอส บี A to C มา หนึ่ง เส้นนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Dongle สำหรับรับสัญญาณอีก หนึ่ง อันนะครับ ในส่วนของ Shooter สาม นะครับ จะให้สาย Data ยู เอส บี A to C เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวรับสัญญาณ Dongle นะครับ ที่เขาให้แบบ Type A แล้วก็ Type C มาด้วยนะครับ และ NUBWO นะครับจะให้นะครับสาย ยู เอส บี A to C มา หนึ่ง เส้นนะครับ พร้อมกับ ยู เอส บี Dongle นะครับ แล้วก็ที่จับ holder โทรศัพท์นะครับ การใช้งานฟังก์ชันนะครับ แล้วก็การเล่นเกมต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบโดยการเล่นเกมกับเกม สอง แนวนะครับ ก็คือเกมแนวรถแข่งแล้วก็เกมฟุตบอลนะครับ ว่าจอยแต่ละตัวเนี่ยมี feeling นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันการทำงานอย่างไรนะฮะ โดยสิ่งที่เราจะทดสอบนะครับ หนึ่ง ก็คือการตอบสนองของปุ่มนะครับ แล้วก็ปุ่ม trigger นะครับ โดยเราจะ test ในเว็บ Hardware Tester นะฮะสองนะครับก็คือความละเอียดของจอยนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า Dead Zone นั่นเองนะครับสามนะครับจะเป็นเกี่ยวกับ Polling Rate นะครับ คือค่า latency ของจอยนะ ความหน่วงความ delay ต่างๆนะครับ และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการทดสอบการเล่นจริงนะครับ โดย feeling โดยรวมของจอยทั้งหมดนะครับ โดยปุ่มนะครับกับเกมที่เราจะทดสอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ่ม อาร์ ที นะครับที่เราต้องกดไปแล้วนะครับ คันเร่งก็จะเร่งทำงานนะฮะ หรือปุ่มส่งบอลนะครับว่าทำงานได้ดีหรือไม่นะฮะ โอเคครับ เรามาทดสอบกันในเว็บ Hardware Tester นะครับ โดยการตอบสนองของปุ่มเนี่ยของเจ้า DUNE FOX นะครับ ตอบสนองดีทุกปุ่มนะครับ กดติดหมดเลยนะครับ และถ้าเรา test Calculate นะครับ ก็จะได้ค่า Average Error นะครับศูนย์นะครับสำหรับเจ้า DUNE FOX นะฮะ ตัวต่อมานะครับ FANTECH Shooter สาม นะครับ test ปุ่มต่างๆนะครับ กดได้โอเคเลยครับ มีความลึกนะครับ มีระดับดีนะฮะ แล้วก็ถ้าเรามา test ในส่วนของค่าวงกลมบ้างนะครับ Average Error ที่เขาทำได้นะครับ อ่า อยู่ระดับ ศูนย์จุดแปด กับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ เรียกได้ว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ NUBWO เอ็น เอ็กซ์ เจ สาม นะครับ ปุ่มต่างๆนะครับ กดแล้วมีน้ำหนักเช่นกันนะครับ ไม่มีปุ่มไหนเกินค่า ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะฮะ การ test นะครับ Housing ของ Analog นะครับ ตรง test ค่าวงกลมนะครับ จะเห็นได้ว่าค่า Average Error พุ่งไปนะครับ ข้างละ ยี่สิบ กว่านะครับ ข้างขวา ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เลยนะฮะ เรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับ Joy Controller ในส่วนของ Dead Zone เจ้า DUNE FOX นะครับทำออกมาได้ดีเลยนะครับ มีความละเอียดสูงนะครับ ของ FANTECH Shooter สาม นะครับ การทำงานของ Analog นะครับ เรียกได้ว่าละเอียดเหมือนเจ้า DUNE FOX เลยนะครับ มีความละเอียดสูงเลยนะครับ และสุดท้ายนะครับของ NUBWO นะครับ จากที่ผม test นะครับ เรียกได้ว่า Dead Zone ค่อนข้างมหาศาลเลยนะฮะ กดแล้วควบคุมน้ำหนักแทบไม่ได้นะครับ ไม่มีความละเอียดเลยนะครับ ต่อมาเรามา test Polling Rate นะครับ ตัวนี้จะเป็นจอยเจ้า DUNE FOX นะครับ Polling rate ที่ออกมานะครับ ห้าร้อยสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็เป็นไปตามสเปคที่เขาเขียนไว้เลยนะครับ ของ FANTECH Shooter สาม นะครับ ที่สเปคเขาให้มา พัน เฮิร์ตซ์นะครับ มาดูกันนะครับว่าจะถึง พัน เฮิร์ตซ์จริงหรือเปล่า ไวมากเลยนะครับ ผลที่ออกมาก็คือ หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด เฮิร์ตซ์นะครับ เรียกได้ว่าตรงสเปคตามที่เขาให้มาเลยนะครับ ต่อมาเป็นตัว NUBWO เอ็น เอ็กซ์ เจ สาม นะครับ ตัวนี้ในสเปคเขาไม่ได้เคลม polling rate มาครับ แต่ว่าเรา test จากโปรแกรม test จะสังเกตได้ว่ากว่าตัวโปรแกรมจะหาค่ากลางได้นี่คือนานมากนะครับ duration วิ่งอยู่ประมาณ เจ็ด millisec นะครับ ผลที่ออกมานะครับ ค่า polling rate ของจอยตัวนี้นะครับ จอย NUBWO นะครับ อยู่ที่ แปดสิบห้า เฮิร์ตซ์เท่านั้นนะครับ ถ้าผมปัดขึ้นให้หน่อยก็คือ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากๆเลยครับ feeling ในเกมนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยครับ การ control ตัวนักเตะนะครับ ตามนิ้วมือเลย การส่งอะไรก็ทำได้ไวนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ ก็ยิงนะ ในเกมเดียวกันนะครับ แต่เปลี่ยนจอยเป็นตัว Shooter สาม นะครับ FANTECH Shooter สาม การบังคับนะครับทำได้ดีไม่แพ้ตัวแรกเลยนะครับ จากเจ้า DUNE FOX นะครับ เพื่อความที่เขาเป็น Hall Effect ด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ Polling Rate ค่อนข้างให้มาเยอะนะฮะ Feeling ก็ค่อนข้างโอเคเลยครับ ด้วยความที่เขาจอยน้ำหนักเพียงแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมนะครับ ถือว่าเบามากนะ ขนาดมีแบตอยู่ในตัวด้วยนะฮะ มาต่อจากเกมเดียวกันนะครับ แต่เป็นจอยที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็น NUBWO นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกม FIFA ดูนะครับ การถือจับเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ต่างจากตัว Shooter สาม เท่าไหร่นะครับ ใกล้กันเลยนะครับ น้ำหนักเขาใกล้กันเลย อ่า การส่งบอลก็ทำได้ดีนะครับ การบังคับอนาล็อกก็โอเคเลยครับ แต่ก็จะมีความหน่วงนิดนึงนะฮะ นิดนิดนึงจริงๆครับเนี่ย แต่ถ้าเล่นจริงๆก็อาจจะส่งผลเล็กน้อยนะครับ นี่ครับผมกดแล้วมันเพิ่งไปเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้โอเคเลยนะครับ สำหรับการเล่นเกมแนว ฟุตบอลหรือเกมแนวสปอร์ตแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าไปเล่น เอฟ พี เอส เนี่ยผมว่าไม่รอดนะครับ เพราะว่า Dead Zone เขาสูงจริงๆนะฮะ โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาลองกับเกมแข่งรถอย่าง Forza บ้างนะครับผม อ่า feeling แรกนี่คือกดคันเร่งคือตามนิ้วเลยนะฮะเนี่ยอ่าจอยสั่นดีมากนะครับ ผมจะเอียงให้ดูนะฮะก็มีน้ำหนักของคันเร่งนะครับ กดเยอะมันก็จะวิ่งหนักขึ้นนะ กดปล่อยมันก็จะผ่อนนะครับ อ่า อันนี้เรียกได้ว่าตามสเปคเลยนะครับ ถือว่าดีเยี่ยมเลยนะ ถึงแม้จะไม่มีไจโรมาให้ แต่ว่าการควบคุมอนาล็อกก็ค่อนข้างดีเลยครับ ตามนิ้วมือนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองกับตัว FANTECH Shooter สาม ตัวนี้บ้างนะครับ ตัวจอยตัวนี้จะมีไจโรด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นเกม Forza อ่า อ่า ผมเริ่มจากตัว อาร์ ที นะครับ เขาทำงานตามนิ้วมือมากเลยครับ อย่างที่เขาเคลมไว้เลยนะครับ ก็มีระดับนะฮะ อันนี้ผมเปิดไจโรไว้ฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะลอง feeling การเล่นยาวๆดูนะครับ อ่า ไจโรถือว่าทำออกมาได้ โอเคเลยนะ สามารถปรับค่าต่างๆได้ในโปรแกรมของเขาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่า อ่า response curve อะไรพวกนี้นะฮะ ก็ปรับแต่งกันได้นะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ ในราคา เจ็ดร้อย ใส่ไจโรมาให้ด้วยนะครับ อ่า มาต่อกันที่ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นเจ้า NUBWO เอ็น เอ็กซ์ เจ สาม นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ก่อนหน้านี้ก็ test ออกมาค่อนข้างไม่ดีนะครับ ค่อนข้างแย่ในเกือบทุกส่วนเลยนะครับ เดี๋ยวพอมาเล่นจริงดูนะครับอ่าตัว trigger เนี่ยเขาทำงานได้แบบที่เขาเกมไว้นะครับ เป็นแบบ dynamic ก็คือมีน้ำหนักเหมือนกันนะครับ แต่การจับเนี่ยรู้สึกว่ามันอาจจะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับ แล้วก็อนาล็อกเนี่ยต้องดันค่อนข้างลึกนะฮะ กว่ามันจะทำงานนะครับ ก็ dead zone ค่อนข้างเยอะนะฮะเนี่ย ผมดันแบบจะสุดแล้วเนี่ย รถเพิ่งหันนะฮะ ความสั่นของจอยเนี่ยเรียกได้ว่าเบานะฮะ แต่ว่าเห็นเขาว่าปรับสั่นได้อีกนะครับ แต่ก็ถือว่าเบาอยู่ดีนะฮะ เบากว่าทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ก็ทำได้ไม่แย่นะครับ โอเคครับ เราจะมาสรุปคะแนนทั้ง สาม รุ่นกันนะฮะ ว่าได้คะแนนกันอย่างไรบ้างนะครับ โดยเราจะวัดกันที่ดีไซน์นะครับ สเปคนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็ความคุ้มค่านะครับ โดยค่าเฉลี่ยของ จอย DUNE FOX นะครับ ออกมาที่ สี่จุดเจ็ดห้า คะแนนนะครับ Shooter สาม นะครับ จะออกมาที่ สี่จุดสองห้า คะแนน และ NUBWO เอ็น เอ็กซ์ เจ สาม นะครับ จะได้เพียงแค่ สามจุดห้า คะแนนเท่านั้นนะครับ สรุปการท้าชนนะครับในวันนี้นะครับ ผมเห็นสมควรแล้วว่าจอยที่ชนะเลิศในวันนี้ก็คือเจ้า FLYDIGI DUNE FOX นะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ขอให้เฉือน FANTECH Shooter สาม ไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าน้องเขามีฟังก์ชัน ที่ครอบคลุมนะครับ การใช้งานก็ยอดเยี่ยมนะฮะ เรียกว่าใช้งานจริงนะครับ สมราคาเลยนะฮะ ทั้งเทคโนโลยี Hall Effect ที่ใส่เข้ามาครับ แล้วก็ความแม่นยำของ Dead Zone ต่างๆนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยใช้งานได้จริงหมดเลยนะครับ ไม่ได้ใส่มาแบบหลอกๆนะครับ จัดเต็มทุกอย่างนะฮะ แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับที่เขาไม่ได้ใส่เข้ามาก็คือในส่วนของ Gyro Function นะครับที่มีอยู่ในจอยรุ่นพี่ของเขานะแต่ก็เนื่องด้วยราคาที่เขาจะต้องทำราคานะครับแต่อันนี้ก็พอเข้าใจได้นะฮะในส่วนของ FANTECH Shooter สาม ตัวนี้นะ ส่วนตัวแล้วผมก็ชอบนะฮะ ให้มันเป็นที่ สอง นะครับ คะแนนจะเหลื่อมกับเจ้า DUNE FOX นิดหนึ่งนะฮะ เป็นจอยที่ดีนะครับ เป็นจอย Hall Effect ที่ดี ค่า Polling Rate สูงมากนะครับ Dead Zone ก็อาจจะละเอียดน้อยกว่าเจ้า DUNE FOX นิดนึงครับ หลังจากใช้งานจริง ในส่วนของฟังก์ชันเนี่ย Gyro เขาก็ให้มาด้วยนะครับ แต่ก็การทำงานก็จะไม่ค่อยตามนิ้วมือเท่าไหร่ แต่ก็พอเล่นได้นะฮะ แล้วก็ macro ก็ทำงานได้ดีครับ แต่ว่าปุ่มน้อยไปหน่อยเท่านั้นเองนะฮะ จะเรียกได้ว่าฟังก์ชันที่ใส่เข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ได้สุดทางนะฮะจะเป็นแบบกลางๆมากกว่านะครับ อันนี้ผมก็เลยให้เขาเป็นที่ สอง นะครับ แต่ด้วยราคานี้นะครับก็ถือว่าเขาให้มาแบบได้ใจมากๆเลยครับพยายามยัดฟังก์ชันต่างๆ เข้ามาในจอยนะครับ เพื่อทำราคาในราคานี้นะฮะอันนี้ผมชอบครับ และอันดับสุดท้ายนะครับก็คือเจ้า NUBWO เอ็น เอ็กซ์ สาม ตัวนี้นะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมหาจุดเด่นเขาไม่ค่อยเจอนะครับ จุดเดียวที่ผมรู้สึกว่าผมให้คะแนนเขาเต็มได้ก็คือการดีไซน์ของจอยครับ มีความเป็นเกมมิ่งสูงมากครับ ออกแบบได้สวยลงตัวทีเดียวเลย อันนี้ก็ต้องยอมรับกันนะ แต่หากมองเรื่องถึงการใช้งานต่างๆนะครับ เจ้าจอยตัวเนี้ยไม่เหมาะกับการใช้ Turn Pro หรือเล่นด้วย controller จริงๆนะครับ อาจจะเหมาะกับคนใช้งานทั่วๆไปนะครับ เพราะว่า Dead Zone ของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ไม่มีความละเอียดเหมือนเจ้า สอง ตัวแรกนะครับ ในส่วนของ polling rate เนี่ยที่เรา test กับโปรแกรมออกมาเนี่ยก็ได้เพียงแค่ แปดสิบ ถึง ร้อย เฮิร์ตซ์เท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะฮะอาจจะมีในส่วนของเรื่องการ lag แล้วก็กระตุกได้นะครับ หรือหลุดการเชื่อมต่อได้นะครับ ในส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่เราพยายามหาแล้วนะครับคือการที่เขาสามารถใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Shooting Plus ได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของเขาเลยนะฮะคือสามารถไป mapping ปุ่มบนมือถือ Android ได้นะ ไม่ว่าเราจะเล่นเกม ROV PUBG นะครับที่มันไม่รองรับจอยเนี่ยสามารถเข้าไปเซตปุ่มและตั้งค่าเล่นได้นะครับ ซึ่ง สอง จอยแรกเนี่ยไม่มี อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีของเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้า สาม จอยยอดนิยมในงบไม่เกินพันนะฮะใครสนใจตัวไหนชอบตัวไหนก็จัดกันได้เลยนะฮะและถ้าเพื่อนๆนะครับอยากให้เราเอาจอยตัวไหนนะครับหรือ gadget ใดๆนะครับมารีวิวเปรียบเทียบหรือเอามาท้าชนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจับมาเทียบกันนะครับให้เห็นกันเลยนะครับว่ามันดีมันไม่ดีอย่างไรนะฮะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง eGadget Thailand ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ